ศุภมัสดุ พระพุทธศาสนายุกาล เป็นอดีตภาค ล่วงได้ 2,302 พรรษา ปีเถาะเอกศก สมเด็จพระเจ้าสุริยามรินทร์ หรือพระเจ้าเอกทัต ทรงสร้างวัดพร้อมพุทธปฏิมากร ภายในเป็นศิลาทรายขาวเนื้อสะอาดบริสุทธิ์ ประทับนั่งปางมารวิชัย เหนือบุษบกสูง 7 ศอก 1 นิ้ว หน้าตักกว้าง 5 ศอก สูงตลอดพระรัศมี 6 ศอก 1 คืบ 1 นิ้ว เป็นพระประธานในพระอุโบสถวัดครุฑธาราม ต่อมาชำรุด พระภิกษุเชื้อจีน วัดนมโค ได้ปฏิสังขรณ์พอสมควร เพื่อสักการะบูชา
รุถึง ณ วันที่ 2 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2515 วันพฤหัสบดี แรม 11 ค่ำ เดือน 11 ปีชวด ท่านนายพลโทประชุม ประสิทธิ์สรจักร คุณหญิงสวาท ประสิทธิ์สรจักร ได้ทำการเสริมสร้างพระพุทธปฏิมากรองค์นี้ ให้มีคุณลักษณะถูกต้องตามพุทธลักษณะ ลงรักปิดทองตลอดทั้งองค์ สร้างฐานพระใหม่ มีลวดลายไทยแบบบุษบก ปิดทองลองชาติ ประดับกระจกสี เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่อดีตทหารผู้วายชนม์ทุกเหล่าทัพ
ทุกรุ่น ทุกนาม นับเนื่องต่อก่อตั้งชาติไทย จนถึงปัจจุบัน